โอ้เนาะหลัง
เดี๋ยวไฟมีไฟฟ้ามากผมมีเครื่องผมมีไฟ
เลยใส่เลื่อยเนาะใครหลอกเลื่อย นะพี่น้องเนาะเปิดหน้ากล้องมากะแน่นอนพี่น้องเอ้ย เป็นครอบครัวของทางไอเอแต่กระทั่งสาวจอยพี่น้องเนาะ อันนี้ครอบครัวเพิ่นอยู่นำกันสามคนพี่น้องเอ้ยโยกย้ายมาแต่เมืองท่าแขก มาอยู่บ้านนุ่นสันพี่น้องเนาะ มีที่ดินต้นหญ้าเป็นของตัวเองแล้วก็ทางบ้านเฮือนซานกำลังเริ่มอยู่ตอนนี้พี่น้องเนาะ อ่ะกราบสบายและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามทางครอบครัวของทางไอเอพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็นี่แหละพี่น้องเนาะอ้าโธ่แม่นบ่นี่พี่น้องเอ้ยปานหูแจกอันนี้เนาะ กว้างยาวเท่าใดเด้นี่พี่น้องเอ้ยดังบักใหญ่ทุ่มเลยนี่เนาะ อืม โดย งบประมาณนี่เท่าใดเด้นี่เนาะพี่น้องเอ้ย อ่ารูปร่างเป็นทรงไม้เบิดเลยพี่น้องเนาะ เป็นเสาต่อ บ่แม่นเสาต่อเป็นเนาะเสาเดียวนี่แหละแต่ว่าเฮือนไม้ เฮือนสองชั้นเนาะ มีอยู่สองสี่มีอยู่เก้าต้นพี่น้องเอ้ย โดยอ่ะบ้านหลังนี้ก็ ทางบ่จันเฮารับผิดชอบพี่น้องเนาะ บ่เสียงเขามาอัปเดตเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ทางบ่จันเฮารับผิดชอบให้ทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะต่อเติมบ้านซานเรานี่แหละพี่น้องเอ้ย รูปร่างสิเป็นแบบใดแต่ว่ายินคร่าวๆว่าทางบ่จันว่า ทรงนี่บ่คือที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เคยเห็น สิเป็นทรงรูปร่างอ่าแบบใหม่ทันสมัยว่าซั่นพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวมาถามทางบ่จันเบิ่งพี่น้องเนาะว่ารูปร่างแบบนี้สิเป็นแบบใด ถามเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะอันนี้ก็ สร้างนี่ก็น่าจะเป็นญาติพี่น้องนำกันนี่มั้งนี่พี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวจังเข้าไปถามเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิถามทางบ่จันก่อนพี่น้องเนาะรูปร่าง อ่าเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ นะพี่น้องเอ้ยถ้าทางบ่จันยังบ่มาอยู่เนาะน่าจะเข้าป่าพุ่นบ่จันนี่เบิ่งพี่น้องเอ้ย เจ็บท้องมาจักลอกนี่กินมะม่วงลายไปจักอันนี้เนาะบ่จันนี่ก็ ไปพี่น้องเอ้ยเข้ามาทักทายสบายดีเจ้าของขึ้นซ่านเพิ่นก่อนบาดนี้เนาะ
ได้ดี
ทางพ่อน้องตองก็อยู่นี่เนาะแล้วก็ทาง อ่าชื่อหยังเนาะจำบ่ได้ที่เพิ่นใช้กรุ๊ปนะ
สีทอง
ชื่อทองบ่อ๋อในเบียดได้ดิเนาะ <laughs>
อ่าสบายดี
เลยเนาะ อ่ะสบายดีเนาะทางพ่อน้องตองพี่น้องเอ้ย มาพี่มานี่เนาะมาซอยทั้ง
เลย มาซอย
เซียว
เสียว
<laughs> อ้าวเนาะมันยังคือกุกเดี้ยแท้นี่
เม็ดหนึ่งอะไรนะเชี่ยวแบบ
ป้า
เอาแมตหนึ่งโดดเพราะว่าข้อ
หมดแล้ว
โธ่
สองมันตัวนี้ฮะย้อนลงมามันแปดสิบเลย
ทางเทิงมัน ทางเทิงมันเอาหกสิบ
เอาหกสิบมันก็ผู้ที่ตัวสองแผ่น
แม่นแหละ
อืม
เอาแมตหนึ่ง
เม็ดหนึ่งตัดเม็ดหนึ่ง
กว้างยาวเท่าไรนี่ไอ้
หก
ยาวหกเมตร
หกคูณห้า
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 โดย
ป้าหกคูณห้าบัดเบิ่งเนาะ
ห้าคูณหกหกคูณห้า
เบิ่งเลยคือวงกลมเนาะ
แม่นแหละ
เลย
มันก็เลยเบิ่งคือใหญ่
ให้กลมๆแล้วว่าเสียงทางนี้มันสั้นนะนี่
โอ้ใหญ่เถอะ
ป้า
สองนี่มันยาว อันนี้หกเมตร
ข้างหน้านี่สีสันลายยาวเนาะ
โดย
อืมเริ่มแต่จังมือแล้วยอนี่เนาะ
สองไม่นี่หนึ่ง
สองมือนี้
โดย
บ้านนี้ หกขึ้นวัน
โอ้ยถือว่าไวได้นี่เนาะ
ตั้งเสา
แป้นนี่ก็ปูเรียบร้อยแล้วบ่นะ
แล้วแหละ
ป้าโธ่
ผู้เช้านี้
บัดนี้สิอันเริ่มดำเนินการตัวใดบัดนี้นะ
ค่าอะไรมัน
สิขึ้นโค้งหลังคา
โดย
ถ้าแล้วจะสีได้มุ่งแล้วสักคน
อืม โอ้รูปร่างทรงนี่แบบใดเด้นี่เนาะ
เดิน
อ่าเดี๋ยวถามทางหมอจันเบิ่งก่อนซะเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นสิเฮ็ดทรงแบบใด
เอาไม้ในห้องเลย
อืมเนาะเป็นแป้นเป็นหยังนี่เนาะครบหมดเลย
โดย
โอ้ ดึกที่โดนี่เนาะ
เรื่องนี้มันทื่นลง
เรือใหญ่ด้วยนะ
เป็นผาดไว้
อืม
เอาสากมากับอันนั้นเด้อ
อืมเป็นหยัง ห่วยตกใจแท้ ป้าเนาะเป็นเนาะ เห็นงามเนาะนี่
บนบ่เสียงสื่อบริคักอะไรบน
อื ม
ฮะ
บ่เสียงสื่อมาวันไหนก็คักแบบนี้นะ
ไม่เป็นหรอก
เพิ่นซื้อมาสิบแผ่นสองมัน
หอมเนาะใหม่งามแท้นี่
เอาแม่หนึ่งจับสาก ตัวนี้มันแตกเลยตัดทิ้งด้วยโอเค
เนาะ สิยัวบ่นี่
มอไม่ดังมัน
ไม่ได้
อ๋อสิเฮ็ดไม่ดังเนาะ
เลย
โอ้
ตัดทิมบ่
แม่นละ ของแต่ ของแต่ส้มมันนะอันนั้นได้มันแม่หาสิบปุ่นของเรา
เอาละ
อืม
เบิ่งสูตรเลยเนาะ
แม่หาสิบปุ่นได้อะ
อืมเฮ็ดนำกันสามคนนี่บ่
เลย
อ๋อ
มาขอเป็นลูกมือเพื่อนนี่แล้วสร้างสร้างประจำบ้านนี่แหละ
อ๋อ
กันนั่นแหละนี่คือว่า
แต่น้ำกันดาว่าเจ้า
<laughs>
เมื่อกี้ก็มาเห็ดน้ำเพื่อนนี่แหละ เป็นลูกมือเพื่อนเด้
เป็นมือพอได้ยื่นไม้ยื่นตอกให้เนาะเป็นพอได้อัน
เลย
ค่าอิ่มร้อยอิ่มยัง <laughs>
ออกแล้วได้ดวงดวงดวง
อืม
ถือลูกแล้ว
ตัดล่างอันนี้เนาะ อืม
มันก็ส้มไม่น่าสิบบาท
แม่หาสิบเลย
พอจังว่า
มันเยอะอยู่แล้วแม่
จะเลยอย่าเบิดจังสิ เดี๋ยวมันจะง่ายด่ะ
ใครอยู่ปูแป้นนะยังว่าพอมีโฮมชนเฮ็ดอยู่นี่เนาะ
บ่มี ปูปูแป้นอยู่บ่ได้ดอก
เออ กันอยู่ว่ายังบ่ทันได้ปูแป้นนี่พอแห้งสิไปหมุนอยู่กระต๊อบพุเฮ็ดเวียกบ่แล้วง่ายแล้ว
ตารางนั่นแหละตารางน้อยๆนั่นแหละ ตารางนั่นแหละ
เนี่ยฮะ
กันสามคนเนาะเบิ่งสามบ่เชียงไปเอาแนวมาเพิ่มพลังให้เพิ่นก่อน เอาอยู่บ่เนาะที่นี่ก็เพิ่งให้ไปทางน้องตองที่นี่ก็ขุดขี้ดินพี่น้องเอ้ย เอามาให้แล้วก่อน เหลืออยู่สามปองหมดหรือว่าเนี่ยพอดีได้ได้คันสามกะ ปู้เนาะพี่น้องเอ้ยคักอีดอนี่ อืมเหลืออยู่สามพอดีเนาะ ฮะเหลืออยู่สามปองพอดี สร้างสามคนเนาะ
เออสามคนอ้าวสบายดีเพิ่นนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใจ
โน่เด้อกินเริ่มมันเย็นมันบ่แซ่บได้
ถือ
อืม
ถือไว้ก่อนให้มันขาดนี่ก่อนจะกิน
<laughs>
<laughs>
เอามันกระตุกเข้ามา
อืม
ตุกน้ำแข็งเข้ามา
เนาะหลัง
เดี๋ยวเครื่องมือไฟฟ้ามากผมมีเครื่องผมมีไฟไป
เลยใส่เลื่อยเนาะใครหลอกเลื่อยก็เข้าง่ายอยู่โอ้ ดึงชองชามบาทกระจวดรถ
เอาเครื่องนั้นมาผัด
โอ้ว่าจันมาเลยพี่น้องเอ้ย
ตายก็นี่
ฟ้าเจ็บท้องได้แบบนี้เนาะเบิ่งแล้ว
อ๋อตัดไปรถ
สบายดี
<laughs>
อ่าไปไว้มาซ่าพี่น้องเห็น
เผื่อมาซ่าครับ
มะม่วงเฮ็ดมะม่วงเฮ็ดเส้น
ม่วงก็ว่าแล้ว
อ่า
อ่ะเนาะเดี๋ยวบ่เชียงถามเพิ่มเติมให้ทางพี่น้องเบิ่งนะครับคือว่า
เลย
รูปร่างบ้านเฮือนซ่านนี่ออกวิธีแบบใหม่บ่ว่าจัน
อ๋อแม่นแล้วพี่น้องเอ้ยบ่จันออกแบบเองพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่าแต่ว่าเบิ่งตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ อ่าฮู้เนาะ
ให้ขึ้นโค้งก่อนจังว่าอันนี้บ่
แม่น แม่นแม่นพี่น้องเอ้ยอ่า
บ่ได้คือช่วงที่ผ่านมาบ่บ่จัน
บ่เนาะแปลกเด้อพี่น้องเอ้ยรอบนี้
ห่วยสร้างว่าแท้นี่
แหวกแนวเลย
เฮ็ดให้รุ่นแท้นี่
<laughs> อ่าเฮือนแบบเฮือนไม้ธรรมดาแต่ว่าบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้บาดนี่เบิ่งได้ยินนะบาดนี่
อ่า
<laughs> เฮือนไม้
ซิกแซกซิกแซกหน่อยนึงเนาะอ่าติดตามเมืองน้ำกันพี่น้องไง
อ๋อ เอาง่ายๆซารุ่นเนาะเฮือนหลังนี้รุ่นเบิ่ง
แต่ว่าตอนนี้ก็ตามขั้นตอนเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ปูละเอียดพี่น้องไง
เนาะ
เหยียบลงพุ่นนะเหยียบพุ่นเหยียบ
เป็นกะ เนาะ
โอ้แน่นหนาครับอี
เออ
อ่าผมน้ำยิงน้ำลายก็จนแทบจะบ่ได้ว่าซั่น
ดอกเนาะ โอ้แน่นคักอีดอวะผู้
<laughs> แม่น
บ่มีคนฮู้หม่องหายใจเลย
งามงามงามพี่น้องไงคักอยู่เนาะ
อืม
อ่าโต อ่าเพิ่นเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่มีไฟเนาะ มันบ่มีไฟแล้วก็ใช้
แม่น
อ่าประยุทธ์แบบว่าโบราณเอาเนาะอ่า
โดย
อันนี้เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นเพิ่นเพิ่นเอิ้นหยังไงนี่
นี่บะ
แม่น
เดือยมือนี่ได้เดือยใหญ่
เลยมาน
เดือยหยังก็เพิ่นเอิ้น
เลยมาน
เออ
ตื่นมาน
เลยมาน
เดมานมันมันมันท้องโซนเด้เนาะ
<laughs> เอาอีกแล้ว
เอานี่เนาะเว้นว่าเนาะ
เลยมาน
<laughs>
ใบใหญ่กันนี่ก็มี
เอาแบบเพิ่นเอิ้นเดือยมาน
คันคันมันสั้นซ้ำนี่แหละตัดผู้เดียวก็ได้มัน
ก็แต่เอิ้นเดือยตัดคือกันนั่นแหละอยู่ไสก็
อืม
อื
เอิ้นเดือยตัดนั่นแหละ
ม
เลยมา
เดือยเดือยเดือยคู่เนาะ
เดี๋ยวคู่
โดยครับ
ว่าเฮาอยู่สองคนคนละพัน
ตอนได้ก็เอิ้นไปซื้อก็มีแต่เดือยตัดนั่นแหละเนาะบ่ได้ว่าเดือยมาดจัง
<laughs>
มานนี่คิดเบิ่งนี่มันมันท้องโซน
นี่แหละมันโจงจูนเลย
เบิ่ง เอ
ศูนย์กลางเนาะ
อ โซนกลาง
มันจวดกลางเลยนะ
เอ
เออ
อเอาแล้วแต่คงเขต
คันมีใบใบใหญ่กว่านี้มันก็จะจวดกลางไปแบบนี้อีก
อืม
มันบ่มีตัวผู้เฮ็ดจะได้มันสิเป็นม่านไหน
<laughs>
อ่าผู้กำลังวัดเทกเพิ่นอยู่อันนี้ดั้งบ่
แม่น โดย
เฮ็ดดั้งเนาะ
ดัง
อ่าเฮ็ดดั้งตั้งขึ้นบ่สูงปานใดเด้อไอ้เด้อ
แบบไรเด้นี่เนาะบานนี่พี่น้องเอ้ยรูปร่างเนาะ
เอาไปประมาณ บ่ให้เบิดหลาย เบิดหลายมันสิเป็นคือส่งมาเดือนเก้าเนาะ
<laughs>
<laughs> ส่งมาฮอนแปลว่าฮอนแปลว่าฮอนแบบ แบบมุมๆนิดนึงเนาะ
อ่าบ่ต้องหอนมากบ่
บ่ต้องฮอนหลาย
หอนลาย
เอ่อ ฮอนฮอนเดือนเดือนห้าเดือนหกเด้
ตัวนี้ตัวนี้ไปนี่สี่สิบ
เนาะ
คันหอนเดือนเก้านี่แม่น
อ่าฮอนเดือนเก้านี่ห้อยสั้นกิ่งดิ่งพุ่นแหล้วเนาะ
อ่า
ที่สุดแล้วเนาะเดือนเก้านี่
แม่นเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ฮ้อนเนาะเชียงเนาะ
ฮ้อนแฮง
ฮ้อนคักป้าโต อืม เอา
สร้างก็สามคนเนาะ
สามคนเพิ่น
แต่ว่าก็
ลูกมือเป็นลูกมือ
ลูกมือ
อืม
อ่ามีผู้นี้แล้วผู้เพิ่นสร้างใหญ่ อ่าสร้างใหญ่เพิ่นอยู่นำผู้นี้
บ่บ่เอา
อันนี้เป็นแบบว่าสร้างให้เล่นก็เล่น
อ๋อ
สร้างให้ปีนก็ปีนผู้นี้
ซ้ายขวาเนาะอันที่ว่ากัน
แม่น อ่า สร้างให้เฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดตามเพิ่นนะ
ใจตัวนี้เอาสี่สิบ
เออ อ่าเบิ่ง
เนาะ
เอาสี่สิบ
โอ้
บ่ต้องเอาสูงปานใด
เออเอาเอาสี่สิบพอ
เออ
สูงเท่าไรนี่ดังนี่ฮะ
ดังบ่บ่เอาสูงนะประมาณศอกประมาณหกสิบเนาะ
แมตรหนึ่งตัวนี้ตัวนี้มาในสี่สิบเลยดิ
แม่นสี่สิบ
อืม
ตัวสองแผ่น
โดย ลองเบิ่งลองปาดเบิ่งบาด
เท่าไรนะพระจันทร์สูง
ก็อยากได้สัก บ่ให้เบิดลายให้นะพี่น้องเอ้ยประมาณหกสิบเนาะ
เต็มที่แน่หกสิบเจ็ดสิบบ่
ประมาณ
สี่สิบหนึ่งได้บ่อาจารย์
ประมาณสี่สิบเนาะ
เลขนี่เด้นี่สี่สิบแล้วนี่
สองครึ่ง
อ๋อ
เนาะนี่คือปากมันอยู่ที่สี่
อ่าตั้งขึ้นเพื่อเพื่อเขา เอาไม้เอาอย่างเพื่อเอิ้นไม้ข้าวไม้อย่างใส่อีก
ไปซื้อไม้ว่ามันบ่มีบ่บ่มีหอนห้อยบัดนี้
มันจังขึ้นไปอีก
อืมแม่น
อ่าลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นหอนห้อย
อ่า
แม่นแล้วนะ
ให้ทางสร้างเพิ่นประเมินเบิ่งเนาะเพราะว่ามันซัวห้องเดียวได้เบิด
ได้ไหม เอา เอาน้ำดอกมาใส่ไป
ทางนี้
เอ้ย
ข้างหน้านี่ก็เป็น
เอ็นเบ็ดกระเทิบลงมาสิเลยเนาะ
กระเทิบโอ้คล้ายๆโบราณบ่
แม่นโมเดิร์นคือกัน
อืมแต่ว่าจะเป็นนาทรงรูปร่างเป็นไม้เนาะ
แม่นเป็นไม้ยกสูงยกสองสั้น
มุ บุรุษออกใหม่
โมเดิร์นออกใหม่
อืม
บ่จันแล้วออกใหม่ออกแบบใหม่เลย
แม่นพี่น้องเอ้ยออกแบบเองเลย
ว่ามิตรฮิตโดดได้นี่ บ่จันเฮ็ดนี่
เนาะไปหน่อยติดตามรับชมเบิ่งน้ำกันซะวันนี้เนาะรุ่นน้ำกัน
แม่นแม่นแม่น เรารุ่นเราเบิ่งนำกันว่าสิไวสิซ่าส่ำใดสิออกมางดงามส่ำใดก็ขึ้นอยู่กับสร้างพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาแทกเบิดสามพัน
แม่น
ไม้นี่ก็ผ่านมาแล้วไม้นี่เนาะไม้ดีไม้งาม
มันสีเบี้ยวสีงามก็มีแต่บ่ช่างเท่านั้นแหละบาทนี้เนาะ
แม่น
ไม่คือบอกจะข่อยสิว่าได้เลย ทั้งแม่บ้านเฮ็ดช่องเฮ็ดหยังเฮ็ดอันได้อยู่ในอยู่ในกินมื้อนี้
อย่างว่าแล้วไปถามบางคนอยู่อัปเดตเบิ่งแน่ผลหัวใส่หัวแล้วเราว่าแต่ละคืน
เนาะ เอา
จังว่าเด้งมือให้เราขึ้นนอนไวๆนี่
ช่างว่าแท้นี่ ฟ้าฝนก็ตกได้เมื่อคืนนี่เนาะ
แม่นแม่น
อืม
ซื้อไหมไหม เฮ้ย
มันบ่ออกแล้วนี่
บอกนะ
เนาะ
มันหมดแล้ว
โอ้เนาะหัวบ่นี่เอ้ยเมื่อคืนนี่นะ
แต่ก็น่าถามเขาก่อนมันหมดได้
ปาโทเนาะ
ไฟผีด้วยนะ
ฉันมีทานคู่มาที่เอาทานไก่มันหา
อืม นะอดเอาเนาะกำลังเร่งอยู่
โดย
ใช้เบิ่งค่ะ
หัวมันจะเทวใส่ตรงอันกระดาษนะ
อืม
ตอนนี้ก็หัว ตอนเครื่อง
เอาอันนาสังกะสีเจียนบ่มาติดนี่นะ
โดย
พออยู่ก่อนเนาะ
เจียมันก็บ่บ่บ่อยู่เลยมันติดพวมพูน
อืม เออ อ่ะบ่หึงบ่นานเกินรอ
ฝนเมื่อคืนนี่ก็ น้องตู่เทอันนั้นก็เพิ่นก็ตื่นก็นั่งอยู่แต่มันฝนหัว
เออตามคนคือเก่าอีก
อืม เออได้ยังล่ะสู่ทางช่างเพิ่นกินมื้อนี่
ตำมักแตงมันบ่ชื่อตำมักแตง
ตำหมึกแตง
โดย
อ๋อกินแล้วบ่
โดย
อ๋อกินแล้วเรียบร้อยเนาะ
โดย
เดี๋ยวเอาใครดอกซะเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาพากันเฮ็ดเวียกต่อ โอ้เนาะหม่องจุไผ อ่ามิติแบบโบราณเนาะสมัยตะกี้อันนี้นะ
โดยเฮ็ดดังวานนี่แหละ
อืม
โบราณเนาะ เพราะว่าไฟบ่มีพี่น้องเอ้ย
ข้าวหนึ่งน้ำอยู่นี่เลย
ถ้าชีดังอยู่พื้นกะมันกะนั่นดิน้ำ อ่างมาแต่บ่เชียง
อ๋อ
เลยเฮ็ดโต๊ะขึ้นเอา
แม่นนั่นแหละน้ำไหลมานี่เปียกอีกเนาะดินก็สิเปื่อยผุ
โดย
เอาห้องขึ้นโอ้ดีแล้วล่ะเนาะเฮ็ดสิละ
โดย
อืม
แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยตรวจจับตรวจจับเนาะ
โอ้ฮ้อนแท้นี่บ่ อาโธ่
บ่คือตารางเฮือนใหญ่ก็ได้มันยังเย็น
โน่ยเนาะ
บ่ได้เด้เนาะ
ไปซะเนาะบ่เชียงเข้าไป
เลื่อยลั่งมันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้เพิ่นก่อน
แก้ไขเอา เป็น
รูปร่างเนาะเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิออกมาแบบใดเนาะมิติใหม่พี่น้องเอ้ยรูปทรงเฮือนซาน ของทาง
สามเฮงช่วยกัน
ช่างเอ
เนาะ รวมแรงน้ำใจมิตรสหายสามคน เคยเห็นแต่กระป๋องปลาสามี
ฮะมาเบิ่งต่อเนาะ ไล่แล้วระบ่ร่างเฮาบานนี่ อยากเบิ่งเลยเด้นี่
โดยเด้
อยากเบิ่งรูปร่างเลยเด้นี่ แดดก็อดเอาละเป็นนี้ได้
พี่น้อง ขึ้นเบิ่งทั้งเรือนช่างเอก่อนเด้อ
ขวดเราปลาไปหั่นลงไปใน
เลยนะ
อืม
โอ้บันไดเล่าเลยพี่น้อง
ดีเนาะบ่สูงบ่นั่นข้างล่างนี่ก็
ดีพอดีก้มหน่อยนึงหัวเชียงเลย
ดีก้มปึ๊บมันนึงก็คันว่าบ่ละ
แบบว่าทำความเคารพหน่อยนึง
บ่ถึงกับสูงมากเนาะ
แต่ว่าคนใดแบบบ่บ่เคารพแต่เป็นหัวลุงนะ
อืม <laughs> กันบ่แบบว่าบ่ให้เกียรติกันนี่ไม่ได้โปกรถบ่
ทำไว้เกียรติ
โอ้บ่ได้ได้ใช่แบบนี้เนาะ
ต้องไงเรียกได้
<laughs>
เราลงมาก็ได้
ขี่รถมากก็สิขี่เข้าเลยก็บ่ได้ยังต่ำหัวเลย
ขี่ได้ไหม
ต้องเคารพเฮือนซานก่อนเนาะย่างเข้ามานี่
เนาะ การบอกคุณลบยับแยงมาได้
อืม
ได้บ่หาเอาน้ำเดาเอานี่น้ำเดาเขาเนี่ย
หามักตู้มักตู้มันยก
ดู
บ่ว่าหรอกอีบักตูไปอยู่
ขวดเหล้าไม่ใช่มันกินเลยนะดู
ไอ้ดอกล่างก็หน้าใหญ่อยู่เนาะมันมั่นคงอยู่หรอก
เฮาค่อยหาหาพื้น
เอาน้อยนี่มันเสี่ยงและล่างตัวนี้ได้ยึดสำคัญ
ไม่ ไม่ขอด มันถึงไปบ่
เสาตัวนั้นได้จะเอาไว้ต่อเฮ็ดห้องน้ำบ่
โดยฮะ
ห้องครัวเนาะ
โดยโดย
เอาจากกัน
เอาอันเดียว
โอ้ คือได้นี่เนาะเย็นอยู่พี่น้องเขามัน
เอาครับ
พอแล้วพอเชียงไงตัวน้อง
อ้าโธ่เนาะ
คือแบบคือไอ้ อันนั้นพี่น้องเลยเนาะ
ยังบ่ทันได้อันขึ้นหลังคาอยู่เนาะมันฮ้อนนะ โอ้แป้นเนาะงามอยู่เนาะ โอ้ บุญขึ้นไปสำรวจเลย
พันหายไปแล้วจักวันนี่
ฮะ โอ้ผมเห็นพอจันเลย
หายแล้วนะ
หายแล้วแต่เบิ่ง
ผมเห็นแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรเติมเงินแล้วแต่เบิ่ง
น้องต้องเอาไว้
เหลือแต่ฝ่ายผู้แค้นบ่ กับต้นกล้วยเนาะกับต้นยอไปสิพันน่ะบ่เห็นซ้ำ โอ้ยบ่ข้ามมือข้ามคืนมาซังอันนี้
น้องต้องขอหา
โคตรเละอันนี้
มันใส
โอ้น้องตองบ่ น้องตองเห็นเนี่ยอันบาดตาแล้วเนาะกันสิว่ากัน
ขอหามันใส่
เบิ่ง
นะ
จักบาทก็น่าสิว่าแล้วเนาะ <laughs>
ว่าเสียวเพิ่นว่ามีปัญญาเพิ่นขึ้นไปเฮ็ด อยู่เทิงไงแม่เพิ่นว่าโยมันขึ้นใส่อันนั้นได้โอ้
อืม
เพิ่นยอมมันตีว่านี่
โอ้เนาะ ฮะบ่ขึ้นไปหรอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันอยู่ข้างๆนี่ก็ได้นี่ นี่แหละ โอ้ไม่เนาะมาตรฐานดอกคิวอู้นี่ เป็นไม้ยาง
ไม่ยาก
เนาะเป็นไม้ยางไม้อันนั้นเลยนี่เนาะขนาดยางออกมาไกลๆยังกินนี่ยังแบบชุยเลย กินหอม นะ
ลาไปว่านี่พอเป็นยัง
โอ้
ตอกก็ตอกง่าย
เนาะ
เนาะไม่ไม่
มัน
ไม่ไม่
มันบ่แม่นไม้แก่นเนาะว่าจัน
แม่
ถ้าไม้แก่นไม้แข็งพวก
ไม่ไม่อันนั้นเลยพี่น้อง
อืมสิตอกง่ายเฮ็ดง่าย
งามไม่อ่อนๆเนาะ ตอกกะมวน
อืม
ลองเบิ่งน้ำกันพี่น้องเลย อ่าตัว จะให้เพิ่นเฮ็ดโครงหลังคาก่อนบัดนี้เพราะว่ามันร้อน เนาะ
ขึ้นหลังคาเลยจังสิเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
มุงหลังคาเลยจัง อ่าเฮ็ด เสียเฮ็ดอันนี้มันเนาะเฮ็ดตอกแผ่นตอกคา
ต่อเติมไปว่ากันเนาะ
ที่เป็น แบบเพื่อน ผาไม้พี่น้องเลยเนาะ บ่แม่นผากระจาดเด้อ
อันนี้บ่ผาบ่จัน
แม่น
โอ
แผ่น้ผาเป็นไม้หมดเลย
ผานี่เบิดลายได้
หลายอยู่พี่น้อง
เนาะ
อ่าเฉพาะซื้อไม้มื้อนั้น สิบสองล้าน พี่น้องเลย
เฉพาะไม้นะ
แม่น
สองหมื่นปลายเนาะ
พอไม้ อ่าบ่ได้รวมบ่ได้รวมเสาเลยพี่น้องเลยเนาะ
โพดโลกอันนี้พี่น้องเอ้ย
ก็นักเติบอยู่เนาะเพราะว่าไม้ไม้งาม
ไม่งามก็ไม่เกตดีแน่
เกรดดี
อืม
ปกติเพิ่นพี่น้องเลย เดี๋ยวไม้ก็ เนาะ
อื
ยัง
มเนาะ
งามเลย
อืม
มา
เนาะ
ขาดเดืออย่างเดียวจังมาเติมให้เพิ่นเนาะ
อืม เข้ามาเรื่อยๆเนาะอัปเดตเบิ่งนำกัน
แม่น อ้าฮ้อนคักขนาด
ฮ้อนแฮง ไปซะเนาะเดินทางนะบัดนี้เฮาบ่จันนะ
แม่นแม่นไปพี่น้องเลย
มีแต่
หาต้นห่มต้นเงาก่อน
หากินข้าวก่อนบ่บัดนี้เนาะ
โดย อ่าตัว
<laughs>
เดี๋ยวว่าจันทร์สิแวะเบิ่งอ่าเฮือนน้องอ้อมเพิ่นก่อนพี่น้อง
อ๋อ โดยโดยไปเนาะเดี๋ยว
อัปเดตเบิ่งก่อน
อัปเดตเบิ่งทาง
น้องอ้อมนำ
ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งนำกัน
แม่น
เนาะ
ก็ มีแนวผักในตอนเพิ่นอยู่ว่าจันทร์กันเนาะซื้อหลายอย่างหลายแนวมาให้มื้อนี้
อืม โดย ไปสักเข้าบ่เสียงเข้าไปบอกเพิ่นก่อน
โดยโดยครับ
นะครับ โอ้เนาะหาสร้างกลับก็เด้อวันนี้เด้อ
โชคดีเด้อบ่เชียงเด้อเดินทางปลอดภัยเด้
โดยโดย อ่าอัน เดี๋ยว ที่เข้ามาอัปเดตเบิ่งเนาะนั่นขึ้นหลังคาพุ่นแหละ
อฮอดเฮือนฮอดซานแล้วบ่เชียง อ่าถือ
<laughs>
อ่ะสบายดี
อ่ารูปร่างบ้านเฮือนซานสีงามก็ขึ้นอยู่กับช่างและบ้านนี่เนาะ
เออ
อ่า ไปบ้านนี้กลับก่อนเด้อ โดยโดย ไปพี่น้อยเดินทางก่อนบัดนี้เนาะไปหากินข้าว เที่ยงก่อนบ่ายสองโมงเลยพี่น้อยข้าวเที่ยงเลย เพราะจังหวะแสบท้องเนาะ ฮะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งน้ำกันพี่น้องสำหรับทาง รูปร่างบ้านเฮือนซานของทางไอเอเนาะกับ อ่าครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเนาะ อืม โอ้เนาะ ไงพี่น้องเอ้ยอ้าวทุก อืม อ่ะจังไดกับบ่เสียงพี่น้องเนาะต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี กัน เบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศ และก็ต่างประเทศพี่น้องที่เข้ามากดติดตามและก็รับชมพี่น้องเอ้ยคลิปของบ่เสียงตลอดมาพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็สิได้ลากับภาพบรรยากาศ อ่าเริ่มสร้างบ้านเรือนซานของทางช่างเอนี่แหละพี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดี
ยา